สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox God Simulator แล้วนี่ ทุกอย่างมันวิบัติบายป่วงเมื่อกี้เผลอปล่อยระเบิดปลาปนูลงโลกไปที่หานมังกร ตอนนี้มันก็ผ่านไปเป็นห้าร้อยปีละ ลืมเปิด Sonic Speed เลยก็ช่างมันเถอะ อบอบ ตอนนี้โลกมันวายป่วนวิบัติวายป่วนไปเยอะมากๆก็เลย จริงๆอยากเป็นโหมดพระเจ้าสร้างนะแต่แบบ มันอยากลองอ่ะอยากมันมือ อยากมันมืออ่ะ ขออนุญาตนะ หวังว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรร้ายแรงเนาะ น่าจะมี โอ้ ขอเย้มันมือชะมัด มันมือชะมัดเลย มันมันมือมาก รู้สึกขัดใจแปลกๆ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย ตูมเมื่อกี้เมื่อกี้ค้างเกินเล่นไม่ได้มันเล่นหมด
แกทำลูกทำไมสิงโตทำไมมาเกาะ
มาเล่นเกมอื่นแทน
นะ
ไหน ไม่เอาอะ
เขาก็เหงา
ไหนมาดูหมุนโชคจะได้ตัวละครอะไร
ทำไม
หนูอยากได้ตัวละครตัวนี้มานานละเอามา ใส่สวมใส่ทันทีเลย
เราก็เล่นกันสามคนแค่นี้
เออ
ไม่มีใครมาเล่นกับเราหรอก
น่าร้อนน่าเบื่อจังเลยท่านผู้ชม
ใครเป็นคนคิดเอามาวางตรงนี้เนี่ย
พอ ลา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  รอบถัดไป มากินอันนี้กันไหม นี่มาดูกันนี่สิตอนนี้ยากจุงเลย ก็อยู่ท้ายด้วย ด้านนี้ดีกว่าด้านนี้ดีกว่า เออ ทำไมมัน บังคับให้มันดีๆ เออเออ เออ โดนผลัก ใครก็ได้ช่วยดูด้วย จุกจุกสเต็ป จุก เออโอ้ย เกือบไม่รอด เหนื่อย จัง ไหนมาดูผู้เล่นคนอื่นสิ อดเลย อยากดูตัวละครตัวอื่นบ้างอะ ไม่เอา สามสิบสองคนแล้วนะ ยังดีกว่าสามสิบสองเหลือสิบหกโอเค ด่านนี้เหรอ ยึดธงโอใหม่ เรา ยึด อะ หยุดเราจะไปยึดมัน นี่ของเรา เย่ เฮ้ยหน่อยแน่แกบังอาจ มาช่วยยึดธงหน่อยเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ยึดยึดคน อ่า ได้ละได้ละหนึ่ง ต่อไป เออเออเออ โอเคถ้าไม่ได้ฉันไปตรงนี้แล้วกัน กินค่ะครับกินค่ะ เฮ้ย
ไม่เคย
เฮ้ย เออรักรักรักครับ
อะไรที่ทำเมื่อกี้คืออะไร
โอ๊ย แกบังอาจ นี่ไง ตึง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 เพื่อนไม่ช่วยจัดการเลย เอ้ย มันจะอยู่ยึด หยุดหยุดหยุด ดีนะระเบิดทัน มาเดี๋ยวช่วยเอง ไป ไป ไปจัดการ หยุดเออเออ ห้าต่อสี่ละ ห้าแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วช่วยหน่อย โอ้ย ออกนะอย่าตั้ง หงุดหงิด เนี่ย หงุดหงิดหงุดหงิดลงถังขยะเลย ลงถังขยะไปเลยเจ๊ หงุดหงิดนะอยากได้อีกอยากยึดธงอยากได้ยึดธงมันน่าหงุดหงิด จู่ๆมันก็แบบจากห้าแล้วก็ปืดไปเลย มันโกงโปรอะ โปรอะเข้าใจป่ะท่านผู้ชมมันมีโปรอะ อ่าขอยึดธงได้ป่ะยึดธงยึดธงยึดธง เอายึดธง เอเลี่ยนไม่ถนัดแหละ เอเลี่ยนป่ะ แต่อย่างน้อยก็ชนะมาสองสามตา โอ้ย เขาแค่สิบหกคนเท่านั้นนะ เขาแค่สิบหกคน เกือบไม่รอด โอ้ยโอ้ยโดนบีบอ่ะ ไม่ใครก็ได้ช่วยด้วยหนูไม่ยอม โอ้ยเนี่ย มันชอบเป็นแบบเนี้ย จังตี จังซีช่วยด้วยช่วย จังซีด้วย หนูจะ หนูจะต้องมาจากด้านเนี้ย โอ้ย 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 จะเข้าได้ไหมเนี่ย รอบเนี้ย เอ้ยเอ้ยใกล้ได้แล้วใกล้ได้เลย เกือบแล้วไงเรา ไม่ทัน เออฉันมาทำอะไร แล้วลืมบอกผมมีช่องทาง Facebook แล้วนะคะ อุ๊ย ผมมีช่องทาง TikTok แล้วนะคะ TikTok ค่ะ ผมมีช่องทางทาง TikTok แล้ว ตอนนี้ลงไปประมาณเกือบ เกินห้าคลิปละ แอบไปซุ่มทำช่องมา ตอนที่
วิน
ตอนที่ไม่ได้ลงคลิปใน YouTube เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เธอจะรอดไหม
หนีเร็วว้าย
จะรอดหมดแล้ว
ว้ายว้าย
เราจะหมดเล่นสองสามชั่ว
ว้าย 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 วิ่งหนีเร็ว
วินเหนียวอ่ะ
ถอย ถอย ถอยไป ถอย โอ้ย นี่ก็ต้องหลบ เอ้ย แกจะผลักผ้า มันผลักอ่ะ มันแบบพุ่งชน
ไม่รู้เรื่องพ่อมึงสามคนไม่รู้
ขอยึดธง ยึดธง โอ้ ดักนี้ ยากแล้วไง ใครจะไปชนะ ขอถอยหน่อย โอ้ย รีบวิ่ง อะ เนี่ย ตอนแรกๆมันจะไม่ดีอะนะ ไม่รอดแน่เลยเรา จะถึงอยู่แล้ว มันตกล่อง ไม่ชนะแล้ว ไอ้ไก่ค้างแม่ มันทำร้ายหนู แล้วมันก็อันนี้หนู โอ้โห ยอมแพ้ไปเลยดีกว่า โอเค ไม่เอาแล้วไม่เอาเข้าไปเลยงอนแล้ว เข้าเลยใครจะเข้าก็เข้า ไม่สนแล้ว หดหงิดเลย ก็มันยาก มันยากตรงเนี้ย
เฟแอนเม Organic Baby Cream เป็นออร์แกนิกธรรมชาติแท้ๆใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะใช้ได้ทุกผดผื่นเลย
เราไป ไม่ทัน ยิ่งพลาดนิดเดียวนะคือไม่ชนะเลย
ไม่มีสารเคมีอันตราย
คือพลาดนิดนึงคือไม่ได้ ไหนขอด่านอะไรเอ่ยด่านอะไรเอ่ย เสียงดูดีๆนะแต่พอมาเจอด่านนี้แหละ เฮ้เลย มันมีช่องกลางเข้าใจแล้ว โอ้ย โอ้ย ตกแล้วหงุดหงิดแล้ว โอเค ลืมกระโดด ตกที่ตาย ลืมกระโดดตกที่มี เข้าไปเลยเข้าไป มาเลยผู้ท้าชิงของเราก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด มาดูที่ใครจะเข้ามา เอ้าเอ้าเอ้าอะไร มันมีคนโกงอ่ะมันสิบสี่คนเองไม่น่าเลยเรา ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยเสียใจสุดแล้ว เสียใจจุงเบย เสียใจปุดๆไปเลย หงุดหงิดแล้วนะ แง่แง่ โอ๊ยทำไมต้องด่านนี้ด้วย อีกแล้วด่านที่หนู ไม่อยากจะชนะ ทีหลังอะ เราดอลล่า อะดอลล่า เรา เราดอลล่า สวัสดีเราดอลล่า ต้องที่หนึ่ง ต้องที่หนึ่งให้ได้ ต้องที่หนึ่ง ต้องที่หนึ่ง เราดอลล่า เอือ เอือ สวัสดีเราอะ สวัสดี เรา เพื่อนนาย เอ้ยหนูเกลียดด่านนี้มาก หนูหนูเกลียดตรงเนี้ย แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลย ตึงดึง มาส่งแล้วจ้า โอ้ย มันชอบไงเนี่ยมันขัดขวางเรา เย้
เสียงหนูอะมี
ดันใหม่ดันใหม่ไม่เคยเจอ อะไรอะ อะไร เอากาดโอ๊ยโอ๊ยลอย ลอย โอ๊ยใครก็ได้มันลอยยังไง โอ๊ย มันโดนหลอก มันจะขึ้นไปยังไงอะ
พี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
อ้า ที่เป็นแนนที่ไม่เป็น
อืม
มันกดแล้วแรงโน้มถ่วงมันแบบประชดเราอะ อ๋อ มันประชดแล้วอ่า อ่า เราดิ้นรนเพื่อมันจะมีชีวิตรอด มันยากอะ
เฟย์แอนด์เมย์ Organic Baby Cream เป็นออร์แกนิกธรรมชาติแท้ๆใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ
ด่านนี้ด้วยเราไม่เกลียดไม่ชอบด่านนี้ มันยาก แล้วก็ น่าหงุดหงิด แล้วดูอันนี้ ติ
นี่ก็มีรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ไปมีรูปฟันโตๆมันไม่ได้
ของหนูแบบ
เห็นไหมคนมาติดตามเรา
ตลก มันตลกฮ่าฮ่า
มันไม่ได้ฮามันน่าเกลียด
หนูเกลียดตรงเนี้ย
เราจะได้คนมาติดตามเราไง
เอ้ย อืบอืบ อืบ อืบ ไหนไม่ดูใหม่ อะ มาตอนแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เย้ เกือบไม่รอด ไป เกือบไม่รอด แม่เพิ่มหนูเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่น่ารัก
น่ารักเดี๋ยวหนูเพิ่มอันนี้
คนเขาจะติดตามเพราะว่าเรามองเขาไม่ได้ติดตามเรา
ดูสิเฮ้ นี่เป็นคลิปที่ยาวที่สุดที่ผมเคยที่เคยอัดมา แล้วมันจะน่ากลัวที่สุดด้วย เพราะว่ามันจะอันนี้ไงกรีดการ์ดทั้งคลิป กรีดทั้งคลิป เอะ มันจะกรีดทั้งคลิป ไม่ ไม่มีวัน เอ้ยไม่ ไม่ ฉันยังไม่อยากตาย ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยแม่เจ้ากล้วยทอด กอดจริง ใครก็ได้ช่วยด้วย นี่ด่านสุดท้ายเราไม่อันนี้เลยขอเธอ แย่ละ แย่ละ หนีสิครับรออะไร ที่คนอยู่เยอะๆถ้าตายหมูก็ตายหมู เอาดิเอาดิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่น่าไม่น่าไม่น่ากลัวหรอก มันไม่น่ากลัวหรอกมั้งเพื่อน ไม่น่ากลัวหรอก เฮ้ยเฮ้ย มันไม่น่ากลัวหรอก ว่าหนูตัดสินใจผิดมากๆเลย ว่าจะต้องหนีแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คือว่ามันเครียดเกินเหลือเกินเลย เหงื่อออกร้อนลนลานมาก หนูอยากเป็นอันดับที่หนึ่งไม่เคยเป็นเลยขอเธอขอเป็นเธอ ไม่ไหวอะไม่น่าเลย ไม่เกาะกลุ่ม เกาะกลุ่ม อยู่ตรงริมริม ไม่ริมแล้วหนีหนีหนีมาตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดี
โอ้โห
เจ็บคอ ให้ลนลาน ลนลานลนลานแล้วอ่ะ น่ากลัว เหมือนแบบกำลังจะถูกลุ้นว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อย่ามาระเบิดตรงนี้สิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องเลยเอ้ย เอ้ย เอ้ยมันมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมได้แล้วได้แล้ว ได้นะได้นะ
ใครที่หนึ่ง ใครที่หนึ่งไม่รู้เลย ไม่มีใครที่หนึ่ง ใช่
อืม
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยบ๊ายบาย